เลือดอยู่ในถุงเลยครับ บ่แม่นว่าแทงนิ้วมือเลยครับ มุมนี้ว่าแทงนิ้วมือเลยนี่
ตัวกูติ
ก็สิโหดโพด
ตัวกูแซงนิ้วมือดูดอกติ
แจ่มแจ้งแดงแจ๋ นี่ครับ 2 ถุงครับ สดๆ อ่ำอีกแล้วครับ นี่ก็ได้
ทำเดี๋ยว
ฮากผักป้อม ใบมะกรูดหั่นฝอยครับ กระเทียมครับ 3 กลีบ
แหลกเหรอ เดี๋ยว
แหลกง่ายวะ อ้อ ตำแหลกดีเว้ย โคกหินนี่
สมตะแบกมาไกลอยู่เลยเนาะ
นี่ครับ ใส่เครื่องที่เราตำไว้ครับ ฮากผักชี กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด นี่ครับ เอา นี่ครับ ดับคาวจักหน่อยแน่ หอมตัวสิมีแต่กลิ่นเครื่องเทศเฮาตัวบาดนี้ นะครับ ทิ้งไว้สักครู่ เนื้อพูดครับ
กระตาของเฮา
เนื้อพูดใหญ่ครับ ไม่หมดสักทีครับ มันพูดใหญ่มากครับ มันพูดใหญ่ มันพูดเยอะด้วยครับ นี่ ไปแล้วครับ เสือไห้ เสือฮ้อง อันนี้สิเฮ็ดอ่ำเนื้อนะครับเด้อ อ่ำเนื้อจะมีทั้ง นี่แหละครับ เนื้อเสือ เนื้อติดมัน เนื้อสันนำกันเลย
หน่อยพอ
นี่ก็ซอยยาวๆ ซะก่อน จะซอยหน่อยๆ ก็
เรียกตามเราว่า
พอดีเห็นแล้วเนี่ยนะ
นี่ครับ สับพอมันขาด บ่ต้องเอาแหลกหลายครับ สับหยาบๆ ครับ อยู่ท่งอยู่ท่าครับ กระทะบ่มีครับ มันเนื้อนะครับเนาะ เดี๋ยวเราสิลงไปเจียวน้ำมัน มันเสืออย่างดีนี่ <laughs> เป็นมันที่มันเป็นมันปลายมันนะครับ มันปลาย มันเปลว เอามาลวนเอาน้ำมันครับ จะได้หอมๆ นะครับ มันเนื้อเลยครับ ไม่ใช้น้ำมันพืชเลยครับ นี่ครับ ส่วนนี้เป็นเครื่องที่เราตำไว้นะครับเนาะ ตะไคร้ กระเทียม ฮากผักชี ใบมะกรูด เอาลงไปเจียวใส่กันครับ นี่หอมๆ เลย เจียวใส่กันกับมันเนื้อครับ คุณนะ กลิ่นขึ้นมา
เอ๊ะ หอม
อย่างหอมเลยอะ หอมขึ้นมาแล้ว ตามด้วยเนื้อครับ อันนี้มีทั้งเนื้อสันและเนื้อเสือนะครับเด้อ เอาสับพอหยาบๆ มาครับ นี่ครับชูชีชูชีเลยครับ มันเก่ามันใหม่ครับมันที่เจียวที่แรกซึ่งมันซุ่มลงไปใหม่ครับ นี่ครับมีทั้งเนื้อเสือเนื้อสันครับ โอ้หอมครับ มันเนื้อเจอกับไอ้ เครื่องสมุนไพรที่เขาตำนะครับเนาะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาครับได้การแล้ว บ่ต้องเอาสุกหลายครับ พ่อเตาๆเพิ่ม สะดุ้งสะดุ้งครับคั่วแห้งครับ แจ๋วได้การแล้วปุ้ง ครับ ประมาณนี้ บ่ต้องทิ้งให้เย็นครับเอามันตอนนี้เลยหอมๆเดี๋ยวนี้เลยครับ เอาครับผงนัว1 ทัพพี พริกป่นซอนหน่อยก็พอครับซอนหน่อยก็พอ เครื่องซอนพอ
เออ
เบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวเรากินไม่ได้ครับเบาๆครับ
เฮ้ยเอาน้อยดอก อันนี้ทำหน้าที่ซิมเลยครับเด้อเป็นจังซี่ละมันไม่ยังไรดอก ก็ ไฟสนับสนุน
มันนาครับมันนา
เป็นการลัก
ครับ รอบนี้บ่เอาขมครับเอาเปรี้ยวครับ อยู่เปรี้ยว เอา สามแง่ง น้ำปลาครับ นี่หนุ่ย เอาคนเลยบาด
แซ่บก็แซ่บครับ ยิ่งทาละไป
เสียบเสียบอยู่ที่พุ่นยกแล้วเอาชนแก้วครับปิ้ง
นี่
โอ้บ่แซ่บจังได้ แต่เคาะกันมั่งดังฟังฟังนี่กัเว้ย ทักแล้ว
ยอดแล้ว นะครับหอมเปรย์ครับตอนนี้ใส่หอมเปรย์
หอมเปรย์หอมเป
เพียวๆเลย
ไม่ได้หอมกลมนะครับหอมเปรย์หอมเปรย์
ตามด้วยข้าวคั่วครับ
คั่วครับคั่วคั่ว
ใส่ที่หลัง
ดังกว่า
มันจังกรุบกรุบ เอาเดี๋ยวสีเสือไปซีทั้งสองแบบนะ ทั้งแบบ อำและแบบบ่อำ เดี๋ยวสีเลือกเลยครับ มั่นใจครับบ่ต้องซิมนำเลย เนี่ย ใส่จานรวด ชึบ หน่อยๆพ่ออันนี้
พอ
เอาครับ มันที่ใส่อ้ำครับอันนี้ นี่ครับเลือดที่เรามาใส่สมุนไพรไว้นะครับเนาะ ไอ้นี่กับสมุนไพรก็กินได้กันแหละครับแต่ว่า เฮาอยากกินสมุนไพรแบบ ผัดไปนะครับนะกินมันสิไปร่วมกัน มันสิค้างยางเกินไปมันจะไร้ผด เอากรองจักหน่อยเอาก็เลือดครับ นี่นะครับ อ่ำงัวเข้ามา คัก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 
โอ้ยน้ำยายายน้ำยาย
เงินเฮ้ย
เอาทีเดียว ชึบ แดงจึงพึง
จริงจริง
โรย ต้นหอมซอยจักหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยครับ ยาวๆน้ำกันครับผมเสร็จสับเรียบร้อย
โอ้ครับเมนูเด็ดมื้อนี้ ลองเบิ่งลองเบิ่งอันนี้เขาเอิ่นว่าหยังเด้ออ่ำหยังก่อ อ่ำเนื้อ
อ่ำเนื้อครับ
โอ้อ่ำเนื้ออ่ำเนื้อโอ้เป็นตาแซ่บครับ เบิ่งตา เอาซ้อนซักซื่อๆนี่น้ำลายไหลแล้วแม่พี่น้องเอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง ว้าวคัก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 เนื้อมันสุกแล้ว จะเอาเลือดมาใส่แตงสี เอาลองเบิ่ง คัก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 
อ่ำเนื้อครับอ่ำเนื้อ มันหอม หอมเครื่องเจียวหอมมันเนื้อ บ่เคยไปเสียบปะนี่ ในการอยู่
โอ้ซ้อนสองเลยติ
ตอนสองเลย
โอ้ได้การอีหลีได้การอีหลีจิตใจจิตใจ
ติดใจติดใจ
คัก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  อ่ำก็ว่าแซ่บคักแล้ว เฮามาลองสูตร บ่มีอ่ำบัดนี้บ่มีเลือด แต่ว่าขัวมาคือกัน รวนมาคือกัน แม่งเสือห้องไห้มันคือคักใช่ปะเอ้าลองดู ต้มอ่ำลำอันนี้บักเน่า เดี๋ยว สุดยอด เดี๋ยวนี้ทองกับหน้าผากมันซ้ำกันแล้วเด้
ทำยังไงพี่น้องโอ้ย น้ำลายแตกก็ได้ชิมไปเลย ความสมุนไพร
กรุบกรุบ กรุบกรุบ
ผ่านผ่าน
แปลกใหม่ย่างลงตัว
สุดยอดเลย สูตรไม้ไปหน่อยเรื่องเพชรน้ำเลยเอาไปทำตามเบิ้ง
ขายดีก็มูเลยตัวนี้มื่อนี้
ครับ
สุดคักสุดคัก
สุดเลย
สุดจริงๆ ครับผม คลิปนี้ก็เด็ดๆ แซ่บๆ อีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าอาหารเมนูแปลกใหม่ แต่ว่าอร่อยอย่างลงโตเลยครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจได้นะครับเด้อ ช่องบ่าวบอยซอยถี่ครับผม แล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อำลาพาจากไปก่อน สวัสดีครับ